เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2568 เหตุสะเทือนขวัญสำหรับผู้ติดตามข่าวอาชญากรรมข้ามชาติหลัง BJ ผู้จัดรายการ live stream ชายชาวเกาหลีใต้เดินทางไปกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาเพื่อประท้วงเชิงสัญลักษณ์เรียกร้องให้ปล่อยตัวชาวเกาหลีใต้ที่ตกเป็นเหยื่อการลักพาตัวและกักขังของแก๊งอาชญากรรมในพื้นที่ นายเอเดินทางถึงกัมพูชาเช้าวันที่ 12 ตุลาคมและตรงไปยังศูนย์อาชญากรรมวอนกูดันจีซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะฐานขององค์กรอาชญากรรมจีนกลางกรุงพนมเปญเขาจัดชุมนุมคนเดียวถือป้ายเรียกร้องปล่อยตัวเหยื่อพร้อมถ่ายทอดสดผ่านแพลตฟอร์ม SOOP มีผู้ชมมากกว่า 20,000 คน ระหว่างการไลฟ์สดเกิดเหตุระทึกเมื่อชายปริศนาซึ่งคาดว่าเป็นสมาชิกแก๊งเดินออกมาถ่ายภาพใบหน้าของเขาโดยตั้งใจ นายเอพยายามถามแต่ไม่ได้คำตอบจากนั้นความตึงเครียดทวีขึ้นและผู้ให้บริการสตรีมขอให้ยุติการถ่ายทอดเพื่อความปลอดภัย หลังการไลฟ์สดคุณเอโพสต์อัปเดตว่ากำลังเดินทางกลับที่พักแต่ถูกพยายามพาไปยังสถานที่อื่นขณะที่ฝนตกหนักทำให้เขาไปถึงที่พักไม่ได้ตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นมาเขาขาดการติดต่อโดยไม่มีการออกอากาศอีก เหตุการณ์นี้สะท้อนความอันตรายของแก๊งอาชญากรรมในกัมพูชาและความเสี่ยงผู้ตกเป็นเหยื่อรวมถึงนักท่องเที่ยวเกาหลีต้องเผชิญในพื้นที่อันตรายกลางกรุงพนมเปญ โดยโพสต์ Star Candies R ระบุว่า BJ บินไปกัมพูชาแล้วเปิดไลฟ์สดแล้วถูกถ่ายภาพอย่างต่อเนื่องจากนั้นก็ขาดการติดต่อ BJ หมายถึงผู้จัดรายการถ่ายทอดสดทางอินเทอร์เน็ตของเกาหลีท่ามกลางกระแสข่าวอาชญากรรมที่คนเกาหลีตกเป็นเหยื่อการลักพาตัวและกักขังในกัมพูชาที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วล่าสุดมีรายงานว่า BJ ชายคนหนึ่งได้บินไปยังกัมพูชาด้วยตัวเองเพื่อจัดการชุมนุมเชิงสัญลักษณ์แบบประท้วงคนเดียวเขายืนอยู่หน้าบริเวณศูนย์อาชญากรรมวอนกูดันจีใจกลางกรุงพนมเปญซึ่งเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นฐานขององค์กรอาชญากรรมจีนพร้อมถือป้ายและตะโกนว่าปล่อยตัวคนเกาหลีเดี๋ยวนี้ การประท้วงถูกถ่ายทอดสดแบบ live stream ท่ามกลางบรรยากาศตึงเครียดแต่ไม่นานหลังจากนั้นภาพถ่ายของเขาถูกแชร์ออกไปในโซเชียลมีเดียจำนวนมากก่อนที่เขาจะขาดการติดต่อ เมื่อวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมา BJ คนเกาหลีชื่อสมมุติคุณ A ได้ทำการถ่ายทอดสดผ่านแพลตฟอร์ม SOOP คุณ A เดินทางไปออกจากเกาหลีตั้งแต่คืนวันที่ 11 ตุลาคมถึงกัมพูชาในช่วงเช้าวันที่ 12 ก่อนจะตรงไปยังจุดชุมนุมเขาเริ่มการประท้วงเพียงลำพังพร้อมตะโกนข้อความปล่อยตัวคนเกาหลีตอนที่ยังพูดดีๆอยู่ ปล่อยเหยื่อที่ถูกกักขังทั้งหมดถ้าปล่อยคนเกาหลีฉันจะกลับเกาหลีทันที ระหว่างการถ่ายทอดสดคุณเอยังบรรยายลักษณะของสถานที่ว่าเหมือนภายในว่างเปล่าดูเหมือนพวกเขาจะย้ายไปที่อื่นแล้วกำแพงอิฐสูงประมาณ2เมตรและมีรั้วลวดหนามเพิ่มอีก1เมตรรวมแล้วราว3เมตรได้ ระหว่างการถ่ายทอดสดยังคงดำเนินอยู่เกิดเหตุการณ์ระทึกขึ้นเมื่อมีชายคนหนึ่งซึ่งคาดเป็นสมาชิกองค์กรที่อยู่ในโครงการนั้นเดินออกมาจากภายในและใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายหน้าคุณเออย่างจงใจ คุณเอตะโกนถามด้วยความไม่พอใจว่าถ่ายไปทำไมชายคนนั้นไม่ตอบอะไรและเพียงเดินจากไปท่ามกลางบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความกลัวระหว่างการไลฟ์สด เมื่อสถานการณ์ดังกล่าวถูกถ่ายทอดสดออกไปทางแพลตฟอร์ม SOOP ซึ่งเป็นผู้ให้บริการสตรีมมิ่งที่คุณเอใช้อยู่แสดงความกังวลต่อความปลอดภัยของเขาและส่งคำขอให้ยุติการถ่ายทอดสดทันที ผู้ดูแลระบบได้โพสต์ข้อความในช่องแชทแบบเรียลไทม์อาจเป็นอันตรายต่อความปลอดภัยของคุณขณะนี้มีการยืนยันแล้วมีชาวท้องถิ่นบางคนกำลังถ่ายใบหน้าของคุณอยู่พร้อมระบุว่าเหตุการณ์นี้กำลังกลายเป็นประเด็นในเกาหลีจึงขอให้หยุดถ่ายทอดสดในพื้นที่ดังกล่าวรวมถึงบริเวณใกล้เคียงกับเขตอาชญากรรมทันที ที่สุดคุณเอจึงยุติการถ่ายทอดสดหลังจากนั้นไม่นานโดยในช่วงเวลานั้นมีผู้ชมพร้อมกันมากกว่า 20,000 คน ต่อมาเวลา 19:50 น.ในวันเดียวกันคุณเอได้โพสต์ข้อความลงในกระดานประกาศของ SOOP ว่าหลายคนเป็นห่วงจึงอยากแจ้งข่าวตอนนี้กำลังกลับที่พักแต่คนขับรถพยายามจะพาผมไปลงที่อื่นจึงทำทีเหมือนกำลังไลฟ์สดอยู่ระหว่างทางตอนนี้ระวังตัวอยู่เพราะกลัวว่าหน้าผมจะถูกเผยแพร่อย่ากังวลไป5 นาทีต่อมา 19:55 น.เขาได้โพสต์ข้อความอีกครั้งฝนตกหนักมากแบบเฉียบพลันทำให้ไปที่พักไม่ได้ตอนนี้เหมือนถูกขังอยู่หลังจากนั้นไม่มีการอัปเดตใดๆอีกเลยจนถึงขณะนี้เขายังไม่ได้กลับมาออกอากาศอีกครั้ง